เรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน กับผมนายปรีชาศรีทาผู้อำนวยการสถานศึกษา ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนเทศบาล 3 ศรีทรายมูล เนื่องในโอกาสวันประชุมผู้ปกครอง แล้วก็รับ เงินช่วยเหลือต่างๆนะครับสำหรับในปีการศึกษา 2565 นั้นนะครับ โรงเรียนเทศบาล 3 ศรีทรายมูลได้พยายามที่จะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้ก้าวขึ้นสู่อีกระดับหนึ่ง โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพอยู่ 4 ส่วนที่สำคัญนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดให้กับนักเรียน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพนักเรียนสู่ศตวรรษที่ 21 อันที่ 2 ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากล เราพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศนะครับ ซึ่งได้รับการอนุมัติจากสภาเทศบาลเรียบร้อยแล้ว ตัวที่ 3 ในเรื่องของศิลปะดนตรีนะครับ ซึ่งโรงเรียนเรามองว่าสมองของนักเรียนมี 2 ด้าน ก็คือซีกซ้ายกับซีกขวา ซีกซ้ายนั้นนะครับเป็นการพัฒนาในเรื่องของ ทักษะคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเหล่านี้นะครับ ทุกโรงเรียนส่งเสริมอยู่แล้ว แต่ บางโรงเรียนหรือว่าบางแห่งนั้นก็ยังขาดการพัฒนาด้านซีกขวานะครับ ซึ่งโรงเรียนเรานั้นได้พยายามที่จะพัฒนาซีกขวานะครับ ให้นักเรียนนั้นเป็นคนที่สมบูรณ์ ซีกขวาก็คือความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของศิลปะดนตรีนะครับ นาฏศิลป์ต่างๆ ซึ่งโรงเรียนเราก็ทำเป็นหลักสูตร ส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศเหมือนกัน ตัวที่ 4 ที่โรงเรียนเราเน้นก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม โดยผ่านกิจกรรม 2 ส่วน ส่วนแรกคือกิจกรรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เพื่อเรียนรักท้องถิ่นนะครับ รวมทั้งการไหว้การทำความเคารพ นะครับ ส่วนที่ 2 คือเรื่องของการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยใช้โครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นแกนหลัก หัวข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของมาตรการโควิดนะครับ ปัจจุบันนั้นเรายังรักษามาตรการโควิดอยู่ในการป้องกันการติดต่อโรคต่างๆ นอกจากการกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนเห็นความสำคัญก็คือในเรื่องของสุขภาพ เทศบาลนครเชียงรายนั้นนะครับมีนโยบายในการ จัดอาหารปลอดภัยนะครับซึ่งอาหารกลางวันของโรงเรียนเทศบาลทุกโรงเรียนนั้นใช้เมนูเดียวกันใช้แหล่งพืชผล เนื้อสัตว์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ประกอบอาหารมาจากเทศบาลโดยตรงมาจากสหกรณ์โดยตรงซึ่งมีการตรวจสอบสารพิษต่างๆนะครับซึ่งทำให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าเมื่อนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาล3ศรีทรายมูลแล้วนักเรียน จะสามารถรับประทานอาหารที่ปลอดจากสารพิษได้ นอกจากในเรื่องของอาหารกลางวันแล้วนะครับในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับเราก็ยังดำเนินการอย่างเข้มข้นซึ่งมาตรการนั้นเปลี่ยนไปจากปีที่แล้วมากนะครับตอนนี้ถ้านักเรียนคนไหนตรวจพบนะครับด้วยระบบ ATK แล้วนะครับก็ให้นักเรียนหยุดเป็นรายๆเป็นกรณีไปนะครับ10 วันนะครับจนกว่าผลจะออกมาเป็นลบส่วนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงนั้นก็ให้พักประมาณ 3-4 วันนะครับหากไม่มีอาการก็กลับมาเรียนได้ตามปกตินะครับสำหรับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของ ระเบียบเครื่องแต่งกายต่างๆตอนนี้โรงเรียนได้จัดทำระเบียบเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับให้กับผู้ปกครองได้ศึกษานะครับหลักๆก็คือเรื่องของทรงผมนะครับทรงผมนั้นโรงเรียนให้อิสระในการไว้ทรงผมนะครับแต่นะครับผู้หญิงนะครับนักเรียนหญิงก็ต้องมัดเปียให้เรียบร้อยนะครับอาจจะ1เปียหรือ2เปียก็ได้นะครับแล้วก็มัดโบผูกผมนะครับสีน้ำเงินนะครับให้เรียบร้อยสำหรับนักเรียนชายนะครับอนุญาตให้ไว้ผม ยาวได้แต่ส่วนที่ยาวที่สุดห้ามเลยตีนผมนั่นก็คือรองทรงนั่นเองนะครับทั้งรองทรงสูงรองทรงต่ำได้หมดแล้วแต่ความสะดวกของผู้ปกครองและก็ความเหมาะสมของนักเรียนนะครับ ในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆก็อยากจะขอร้องให้ผู้ปกครองนะครับได้ปฏิบัติตามระเบียบของเรียนนะครับในเมื่อเราอยู่ในสังคมเดียวกันนะครับเราก็ต้องฝึกให้นักเรียนนั้นปฏิบัติตามกฎระเบียบ ของโรงเรียนนะครับหากแม้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่นักเรียน ขาดหรือมีปัญหาอะไรนะครับให้ผู้ปกครองนั้นรีบประสานกับ ครูประจำชั้นหรือฝ่ายบริหารได้ทันทีเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ไขต่อไปนะครับ สำหรับในเรื่องต่อไปนะครับที่โรงเรียนเราจะมีการพัฒนาก็คือเรื่องของอาคารสถานที่นะครับเราได้รับ อนุมัติหรือว่าได้รับงบประมาณนะครับซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการสำรวจนะครับการออกแบบก็คือในเรื่องของโรงอาหารนะครับเราจะก่อสร้างโรงอาหารใหม่ให้ได้มาตรฐานมีความสวยงามนะครับซึ่งทางเทศบาลนั้นก็มีนโยบายว่าจะให้โรงอาหารของโรงเรียนเทศบาล3ศรีทรายมูลนั้นมี2ชั้นนะครับพร้อมกับมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับเป็นพื้นที่นะครับในการพักผ่อนสำหรับนักเรียนใหม่นะครับตั้งแต่ หน้าอาคาร 2 เชื่อมโยงผ่านโรงอาหารปัจจุบัน เชื่อมโยงผ่านไปยังอาคาร 3 ให้มีพื้นที่สีเขียวปลอดภัยสำหรับนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกโดยตรงที่จะพัฒนาคุณภาพสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเทศบาล 3 ศรีทรายมูล นอกจากนั้นนะครับปัจจุบันนะครับโดยการอนุมัติของคณะกรรมการสถานศึกษานะครับได้อนุมัติให้โรงเรียนนั้นใช้เงินสะสมเพื่อนะครับสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนการสอน โดยการติดเครื่องปรับอากาศทุกห้องเรียนนะครับจำนวนทั้งหมด 13 ห้องเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงชั้นป .6 นะครับห้องละ 2 ตัวนะครับเพื่อในวันที่มีอากาศร้อนนะครับนักเรียนของเราก็จะสบายขึ้นนะครับเนื่องจากมีการปรับอุณหภูมิให้นักเรียนนั้นมีความสุขในการเรียน มีสมาธิในการเรียนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในการ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนั้นก็กำลังอยู่ขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆนะครับคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายอีกประมาณเดือน 2 เดือนข้างหน้านะครับซึ่งจะเป็นการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในการปรับปรุงคุณภาพสภาพแวดล้อมของห้องเรียนนะครับถ้าท่านผู้ปกครองอยู่ในห้องเรียนจะเห็นว่าในห้องเรียนของท่านนั้น ปัจจุบันนั้นมีนะครับการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของกระดานนะครับมีการติดตั้งจอ LCD นะครับขนาดใหญ่อยู่ในห้องเรียนมีระบบ Wi-Fi เพื่อให้ครูใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับ เงินค่าบำรุงการศึกษานะครับปัจจุบันนั้นเรา มีนักเรียนอยู่ประมาณ 460 คนนะครับเก็บได้ก็ประมาณสัก 8-9 แสนบาท โรงเรียนเทศบาล 3 ศรีทรายมูลต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ช่วยกัน จ่ายเงินบำรุงการศึกษาเป็นการระดมทรัพยากรเพื่อนำเงินนั้นมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สูงยิ่งขึ้นนะครับนอกจากที่ทางเทศบาลทางรัฐบาลจะได้สนับสนุนงบประมาณแล้วนะครับผู้ปกครองของเราก็มีส่วนร่วมในรูปแบบของเงินบำรุงการศึกษาเงินบำรุงการศึกษาของเรียนเรานั้นเก็บในอัตราส่วนที่ถูกที่สุดนะครับ 2,000 บาทต่อคนต่อเทอมนะครับในปีการศึกษา11เนี่ยเราจะเก็บได้ประมาณ 800,000 ถึง 900,000 บาทนะครับต่อภาคเรียนนะครับเพราะว่านักเรียนเรามีประมาณ 450 ถึง 460 คนแล้วแต่จำนวนนะครับเงินจำนวนนี้เอาไปทำอะไรส่วนใหญ่80%นะครับนำไปจ้างบุคลากรครูทั้งครูชาวต่างชาติและครูไทยครูพี่เลี้ยงเด็กครูผู้ช่วยอนุบาลนะครับปัจจุบันเรามีบุคลากรที่ใช้เงินบำรุงการศึกษาจ้างทั้งหมดอยู่ 11 ท่านนะครับคิดเป็นต่อเดือนประมาณ 120,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเงินที่เก็บได้ 800,000 ถึง 900,000 บาทเนี่ยใน 1 ปีการศึกษาเนี่ยมีทั้งหมด 6 เดือนเราจะต้องจ่ายเงินเดือนอยู่ทั้งหมดประมาณ 6-7 แสนกว่าบาทนะครับต่อภาคเรียน เพราะฉะนั้นนะครับเงินเหล่านี้ได้คืนกลับให้สู่นักเรียนเกือบทั้งหมดเหลืออีกประมาณ100,000-200,000 บาทนั้นก็นำไปพัฒนาไปจัดสรรอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนสำหรับครูต่อไปนะครับซึ่งการเบิกการจ่ายอะไรต่างๆนั้นก็อยู่ในกฎระเบียบของ ระบบราชการนะครับเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่เสียสละเงินนะครับบำรุงการศึกษาและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับในการจ่ายให้กับ โรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะครับที่ไว้วางใจโรงเรียนเทศบาล 3 ในการดูแลบุตรหลานของท่านนะครับโรงเรียน จะก้าวต่อไปและจะพัฒนาไม่หยุดยั้งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับตามรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาไทยและคณิตศาสตร์เราก็เน้นตามรูปแบบของสาธิตจุฬานะครับซึ่งท่านผู้ปกครองสามารถติดตามกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับได้ในเพจของโรงเรียนเทศบาล 3 ศรีทรายมูลซึ่งจะมีการอัปเดตข้อมูลกิจกรรมต่างๆให้ผู้ปกครองได้รับทราบหรือในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองห้องเรียนนะครับคุณครูประจำชั้นก็คงจะได้ถ่ายภาพถ่ายกิจกรรม ต่างๆให้ท่านผู้ปกครองได้รับชมอยู่แล้วนะครับหากแม้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ผู้ปกครองต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการความกระจ่างชัดในบางเรื่องนะครับท่านสามารถประสานติดต่อได้กับครูประจำชั้นได้โดยตรงนะครับหรือมาที่ฝ่ายบริหารได้นะครับสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ท่านเสียสละเวลาในการมาร่วมประชุมในครั้งนี้ขอบคุณครับ